ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานในชีวิตของเรา สวัสดีครับ วันนี้ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 17 ถึง 24 ด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าโปรดปราน เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ขอทรงดีต่อผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิตอยู่ และจะปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ 119 ตั้งแต่ข้อที่ 17 ถึง 24 ด้วยกันนะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าบอกในข้อที่ 17 บอกว่า ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิตและจะถือพระวจนะของพระองค์ ในที่นี้คำว่าโปรดปรานที่ในข้อที่ 17 หมายถึงนี้ ผู้เขียนสดุดี กำลังปรารถนาขอให้ตนเองเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า คำว่าโปรดปรานในที่นี่มาจากความหมายที่ว่าเมตตาและทรงเอ็นดู นะครับ ท่านขอให้พระเจ้าทรงปฏิบัติต่อชีวิตของท่านด้วยความเมตตาและเอ็นดู การที่พระเจ้าทรงปฏิบัติต่อคนของพระองค์ด้วยความเมตตาและเอ็นดูนั้น คือการได้รับความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า การเดียวกันคือได้รับการอวยพระพรที่มาจากพระเจ้า และได้รับการปกป้องและคุ้มครอง ที่ได้มาจากพระเจ้า พี่น้องที่รักครับไม่เพียงแค่ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานในชีวิตของท่านเท่านั้น เหตุผลที่ต้องการที่จะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าก็เพื่อจะมีชีวิตอยู่ ในชีวิตอยู่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความรอดหรือการมีชีวิต นะครับแต่หมายถึงการดำเนินชีวิตประจำวัน นะครับด้วยการดำเนินชีวิตในพระเมตตาของพระเจ้า พี่น้องครับ เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสดำรงชีวิตทุกวันนี้โดยพระคุณของพระองค์หากว่าพระเจ้าทรงไม่เมตตาในชีวิตของเราแล้วชีวิตของเราจะอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ได้อย่างไรเล่า เพราะความตายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนเราง่ายมาก แต่โดยพระคุณของพระเจ้านั้นเราทั้งหลายจึงมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้ เราต้องขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตาต่อเราในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราเพราะเราผ่านทุกวันไปได้โดยการทรงนำที่มาจากพระเจ้า แม้จะมีอุปสรรคที่มากมาย และน่ากลัวแต่พระเจ้าก็ทรงช่วยกู้เราและช่วยเราและปกป้องเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิต พี่น้องที่รักครับอีกสิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์กำลังพูดถึงก็คือว่า และจะทรงถือพระวจนะของพระองค์ คำว่าถือในที่นี้นะครับพระวจนะของพระเจ้าคือ มีชีวิตที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าและถือกฎบัญญัติของพระองค์ในการดำเนินชีวิตแต่ละวัน เพราะเขารู้แล้วว่าการเชื่อฟังพระเจ้า การเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดี และรู้ว่าคนเราหากว่าเราละทิ้งพระวจนะของพระเจ้าแล้วชีวิตของเราจะไม่มีประโยชน์อะไร ในข้อที่ 21 กล่าวไว้ว่าพระองค์ทรงขนานคงยโส คนถูกสาป พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ขณะเดียวกันในข้อที่ 18 ก็กล่าวไว้ว่าขอทรงเปิดตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเห็น สิ่งมหัศจรรย์จากพระธรรมของพระองค์ นะครับคำว่าเปิดตา ในที่นี่หมายถึงทำให้มองเห็น มองเห็นในที่นี่มองเห็นอะไรครับมองเห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในพระวจนะของพระเจ้า นะครับสิ่งที่มหัศจรรย์ที่อยู่ในพระคัมภีร์ นะครับผู้เขียนพระวจนะของพระเจ้าปรารถนาจะให้พระเจ้าทรงเปิดตาในชีวิตของเขา เพื่อจะมีชีวิตที่ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่ในพระวจนะของพระองค์ ดังที่ผู้เขียนสุภาษิตได้กล่าวไว้ว่าบุคคลผู้ใดสนใจในพระวจนะของพระเจ้าจะพบของดี นะครับในสุภาษิตบทที่16ข้อที่20มีความหมายว่ามีของดีอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า มีสิ่งดีในนั้นเราทั้งหลายต้องได้พบหากว่าเราใส่ใจและเปิดตาของเรา ให้เห็นถึงพระวจนะของพระเจ้า หากว่าขอพระเจ้าทรงผู้ที่เมตตาต่อเราและทรงเปิดตาในชีวิตของเราเพื่อที่เราทั้งหลายจะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่ดีที่สุดในพระวจนะของพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นเราต้องขอพระเจ้าทุกวันขอพระเจ้าทรงเปิดตาชีวิตของเราเพื่อจะเห็นถึงพระวจนะของพระเจ้าหรือจะเห็นถึงสิ่งที่ดีที่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้า เพราะพระคัมภีร์เป็นพระวจนะของพระเจ้าครับพระเยซูจึงตรัสว่า ทุกถ้อยคำของพระเจ้าต้องสำเร็จในมัทธิวบทที่5ข้อที่18สิ่งที่ดีที่สุดและสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดมีมากมายอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า นะครับเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตาย และทรงฤทธานุภาพอยู่เสมอ คนที่ยิ่งคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุถึงชั้นจิตใจและจิตวิญญาณตลอดทั้งข้อกระดูกและไขกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจของเราด้วย ในฮีบรูบทที่4ข้อที่20ข้อที่12กล่าวไว้แบบนี้ พี่น้องที่รักครับในข้อที่19ก็บอกว่า ขออย่าทรงซ่อนนะครับ เมื่อผู้เขียนพระวจนะของพระเจ้าในที่นี้บอกว่าขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ให้เราเห็นถึงความจริงในพระวจนะของพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นผู้เขียนสดุดีจึงอยากจะเห็นถึง ความจริงเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าอย่าทรงปิดตาหรือปิดบังเขาไว้เลยจากความจริงทั้งหลาย เขาอยากรู้อยากเข้าใจอยากเห็นถึงความจริงเพื่อจะนำความจริงเหล่านั้นมาใช้ในชีวิตของเขาในการดำเนินชีวิต ผู้เขียนสดุดีมีเหตุผลหลายประการที่กำลังพูดถึงแบบนี้นะครับหนึ่งก็คือเขาเป็นคนพเนจรบนโลกใบนี้ ดาวิดกำลังพูดแบบที่ว่าพระเยซูกำลังบอกว่า เราไม่ใช่ของคนโลกนี้นะครับเพราะโลกนี้เป็น โลกที่ตกอยู่ในอำนาจของความบาป แต่เราเป็นคนของพระเจ้าที่อยู่ในโลกนี้เราจึงเป็น เหมือนคนแปลกหน้าแต่พระวจนะของพระเจ้าจะช่วยให้เรา ในโลกนี้อย่างปลอดภัยและมีความสุข พี่น้องครับในข้อที่22กล่าวไว้ว่า พูดถึงศัตรูผู้ที่จะทำร้ายเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิต แต่ด้วยการรักษาพระโอวาทของพระองค์หรือการรักษาพระโอวาทของพระเจ้าเราทั้งหลายจะรอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้น ข้อที่23ก็บอกว่าเราจะมี บอกว่าอาจจะมีใครๆวางแผนเล่นงานกับชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตแต่พวกเขาจะทำอะไรเราได้นะครับเพราะพระวจนะของพระเจ้าเป็นที่ปรึกษาของเราและเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ ต่อมานะครับใครที่ดำเนินชีวิตโดยที่พึ่งพระเจ้าแบบนี้ คนคนนั้นจะผ่านพ้นและแต่ละวันแม้จะเจอเหตุการณ์ที่ร้ายแต่เขาจะผ่านไปได้โดยการทรงนำพาที่มาจากพระเจ้า ข้อที่20นะครับในข้อที่20บอกว่าจิตใจของข้าพเจ้า เราร้อนด้วยคำนึงถึงกฎของพระองค์ตลอดเวลา ร้อนหรือร้อนใจในข้อที่20คำว่าร้อนใจหมายถึงจิตใจที่กระตือรือร้นในทางของพระเจ้า หรือกระตือรือร้นต่อพระวจนะของพระเจ้า ผู้เขียนสดุดีนี้มีประสบการณ์หลายอย่าง ในชีวิตของเขาเมื่อเหตุการณ์เป็นปกติจิตใจจะค่อยๆเฉยชาต่อพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเรามีความทุกข์เราอาจจะดิ้นรนและอยู่ใกล้พระเจ้าแต่เมื่อเหตุการณ์ชีวิตของเราปกติแล้วเราจะค่อยๆถอยห่างจากพระเจ้า แล้วปัญหาต่างๆก็มาถึงอีกในชีวิตของเราก็เหมือนเดิม อยากจะมีจิตใจที่กระตือรือร้นต่อพระวจนะของพระเจ้าเสมอๆ ขอให้พระเจ้าทรงโปรดเมตตาของเรา นะครับขอให้เรามีจิตใจที่กระตือรือร้นในพระเจ้าและมีจิตใจที่กระตือรือร้นต่อพระวจนะของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต ข้อที่21บอกว่า บอกให้เรารู้ว่าคนที่มี จิตใจที่ละเลย คนที่มีจิตใจที่ละเลยต่อพระวจนะของพระเจ้า ก็จะทำบาป และทำได้รับการลงโทษที่มาจากพระเจ้า ดาวิดเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนแล้วในชีวิตของเขากรณีของเขาอย่างเช่น เคยดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดหรือดำเนินชีวิตที่พระเจ้าไม่พอพระทัยนั่นคือตัวของเขาและบัตเชบา ดาวิดไม่ต้องการจะให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยในชีวิตของเขาเลยขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและเขาจะไม่ละเลยในพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องครับวันนี้เป็นสิ่งที่ตั้งคำถามให้กับชีวิตของเราว่า เราทั้งหลายเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าหรือไม่ หากว่าเราเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์แต่ว่าหากว่าเราทั้งหลายเป็นที่ไม่โปรดปรานของพระเจ้าแล้วขอให้เรากลับใจใหม่ ขอให้พระเจ้าทรงเปิดตาจิตใจของเราที่จะเห็นถึงการอัศจรรย์ในพระวจนะของพระเจ้า ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราขอพระเจ้าที่จะไม่ทรงซ่อน ขอพระเจ้าที่จะไม่ซ่อนธรรมบัญญัติของพระองค์จากชีวิตของเรา และขอให้พระเจ้าทรงเร้ารมจิตใจของเราที่จะกระตือรือร้นในพระวจนะของพระเจ้าในทุกๆวัน พี่น้องครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและอวยพรในชีวิตของเรา เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ในการดำเนินชีวิตของเรานั้น แม้จะมีความทุกข์มีความบาป หรือการดำเนินชีวิตของเราบางครั้งอาจจะอ่อนแอ แต่เราทั้งหลายก็เชื่อและวางใจในพระองค์เสมอว่า พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ครอบครองอยู่เหนือสรรพสิ่ง ขอให้จิตใจของเรานั้นที่จะกระตือรือร้นต่อพระองค์ และอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าทุกวันเวลา สรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอให้เราทั้งหลายเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าดำเนินชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่วยพรครับ